สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะ คันที่สองค่ะ ออกของวันนี้นะคะ เจอกันได้ที่อำเภอบ้านไผ่นะคะ ขอนแก่นค่ะลูกค้า คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง อ่า เจ โอ เจ็ด อี นะคะ เมกานะคะ ลูกค้า ซีรีส์ห้าร้อยนะคะ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากเลยนะคะ ตอนนี้ เจ โอ เจ็ด อี นะคะ ลูกค้า อ่า มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่า นี่ค่ะลูกค้า เครื่องนะคะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เฟืองท้ายนะคะ ทางอู่ของเราเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ ลูกค้า คาซีนอกนะคะ
มันจวดจวดตัวหันว่าไม่จืดว่าไม่จากเลย
เราเสริมแหนบให้ลูกค้าไปพร้อมนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ อ่า ท่อไอเสียนะคะ เป็นปลาย สิบสอง นิ้วนะคะ ลูกค้าออกกลางนะคะ เป็นตัว เอส ค่ะ
เอฟซีวาว
กระทะล้อนะคะ เป็นชุบโครเมียมค่ะ
ใส่ว่าถึงนี่เลย
คันนี้นะคะ เป็นสเปคอู่นะคะ ลูกค้า ความยาวกระบะนะคะ สามเมตรห้าสิบนะคะ รวมท้ายค่ะ ส่วนฝาข้างนะคะ ห้าสิบค่ะ เสาที่แปดสิบห้านะคะ ปากนกแก้วนะคะ งับข้างค่ะ ลูกค้า หูช้างคู่นะคะ อ่า คันนี้เป็นคันที่สองนะคะ คันแรกลูกค้า เอาไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ สีนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อ่า คันนี้คันที่สองก็จัดเป็นแฝดเลยนะคะ ทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยนะคะ พร้อมไปโอนได้เลยค่ะ คันนี้ เหมือนคันแรกนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า การ์ตูนนะคะ
นี่หน่อยนึง
อ่า หลังดำด้วยนะคะ ลูกค้าจัดเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ พื้นกระบะนะคะ เราใช้สี่มิลนะคะ ลูกค้า
น้าหน่อย ทำเน็ตให้หน่อยไม่มีเน็ต
เดี๋ยวผมมาติดไฟฟ้าให้ที่บ้านครับ พรุ่งนี้
โอ้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็กลับพอดีแล้ว
ดำสี่ตันเล็กนะคะ ลูกค้า
เอาตีได้
ไปให้ท่านรถเพิ่นไปติดเติมมันเพิ่ม
วันนี้วันอะไร
อ่า เราจะ
ครับผม
ใส่ชุดนะคะ กอง อ่า ดักน้ำนะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าไปพร้อมนะคะ เป็นเครื่องคอมมาเร็วนะคะ เราจะใส่ให้ลูกค้าไปพร้อมเลยนะคะ
ครับ
แบตเตอรี่นะคะ ใหม่ทั้งสองลูกค่ะ
ครับแล้วทำสัญญาเสร็จนี้ติดได้วันไหนครับพี่
อันนี้ช่างเปลี่ยนสายน้ำมันให้ลูกค้าใหม่นะคะ เลยอาจจะดูเป็นแบบ เปื้อนน้ำมันนิดนึงค่ะ เราเช็คเก็บให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ก่อนออกแต่ละคันนะคะ
เฮ้ย รับคิวให้ไม่ได้
ภายในค่ะ
เด็กมันอยากเล่นไฟฟ้าครับ
เป็นตัวท็อปมาเลยนะคะคันนี้ค่ะภายในเป็นสีดำนะคะลูกค้าคอนโซลนะคะ เป็นสีดำค่ะทั้งคันเลยนะคะ ชุดเบาะค่ะเป็น วี ไอ พี เต็มเบาะนะคะ พอดีลูกค้าออกไปลองรถมานะคะอาจจะเปื้อนนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยค่ะ เราเก็บรายละเอียดให้ลูกค้า สวยงามนะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะเอาจนเงาวิ้งค่ะลูกค้า ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้วนะคะลูกค้าเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ ของพวงมาลัยเรียบร้อยค่ะพร้อมออกนะคะ คันนี้นะคะ อ่าจบไปที่แปดแสนถ้วนนะคะลูกค้า
ไปไหนเคยเติมมันคนหนึ่ง
สวยงามนะคะ แต่ละคันนะคะเรารับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานนะคะสามเดือนนะคะลูกค้ามีปัญหาโทรมาแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ เรายินดีดูแลหลังการขายนะคะไม่ว่าจะเป็น การโอนค่ะเรารับประกันนะคะลูกค้า ดูแลยันลูกค้าโอนรถจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะยอดจัดได้ห้าแสนนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะจัดได้สูงสุดถึงห้าแสนห้านะคะลูกค้า เบอร์โทรอู่นะคะศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้านะคะ อ่าเสียงโบนะคะลูกค้า เราเติมน้ำมันให้ลูกค้าคันละ หนึ่งพัน นะคะก่อนที่จะออกนะคะลูกค้า ตอนนี้ช่างกำลัง อ่าจะถอยไปเติมน้ำมันนะคะท่านใดที่สนใจก็แวะมาดูนะคะมาชมคันจริง อ่าจากอู่ของเราได้เลยนะคะผลงานของเรานะคะเรื่องสีเรื่องลายการเก็บรายละเอียดของอู่เราเรารับประกันได้เลยนะคะลูกค้าอู่สีของเราเองนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ อ่า นี่ค่ะโฉมหน้าลูกค้านะคะเจอกันขอนแก่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะยังเหลืออีกหนึ่งคันนะคะที่จะออกวันนี้นะคะฝาก เอฟ ซี นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ